ประสานที่ที่เดียวกันนี่แหละแต่ถ้าไม่เพียงพอยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวจริงๆมันมีทั้ง ฟางหญ้าแห้งเอานี่ไปก่อนเอาหญ้าแห้งไปก่อนหญ้าแห้งมันจะสะดวกกว่าง่ายกว่า
เอาหญ้าแห้งมาก่อน ครับ
เออ
เราจะเห็นว่าเป็นของแปลกเนาะที่ว่าเป็นแบบ
เออใช่
เออเออเออมีมีนกตามไปเลยวะ
นอนลง นอนลง นอนลงนอนลง
ไม่ต้องไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
ได้ไหม
จูงมาจูงเดินขึ้นมาฮะค่อยๆช้าๆเอาไอ้ลูกมันไม่เอาไว้ลูกมันนอนเว้ย
เอาตัวเล็กมา มาเร็วเร็วตัวเล็กมาตามตามแม่มา เร็วตัวเล็กมา เล็กมา
เออวิ่งตามเลยเว้ย
เดี๋ยวรอช่องเจ็ดมาเดี๋ยวเอาขึ้นทางนู้น
อืม
เดี๋ยวขึ้น
อืม จานก็เดินเดินระวังเด้อระวังเด้อ ฝ่ายยิ้ม
น่ากินสองแล้วนะ ไปนู่นเลยเดินไปนู่นเลย
เอ๊ะพระอาจารย์อย่างนี้รถรถที่เขาจะวิ่งผ่านไปผ่านมาควายมันจะกรีดเขาน่ะ
เดี๋ยวมันหลบเอง
ลูกไป
อาจารย์เผื่อเขาลงน้ำอีกที ผมดูเผื่อเขาลงน้ำอีกที
โอ้ได้ได้ ไป
เอาดิขี่เลยขี่เลย
ข้ามคอไป
ไม่เห็นหน้าพระอาจารย์นะ
พระล่วงรุ่นแรกเห็นไหมดีมีน้ำไม่งั้น
เดี๋ยวต้องรอฝั่งนี้ ต้องมาถ่ายฝั่งนี้
ไปแล้วนะนิกไปแล้วนะ
สารไปเลยนะที่อาคาร
ใช่ เป็นบนมาแล้วงานเข้า
ตนุรอตรงนั้นก่อนนะ
จ้ามาได้ใช่ไหม
เดี๋ยวลองดู วิ่งไปขี่ตามมันแล้วไป เร็ว
ดึงกันหน่อยดึงกันทีไม่มวยวะ มาเลยพระอาจารย์มาไปเรื่อยๆ